สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดาวอังคารต่อนะคะ การวิเคราะห์ดาวอังคารของเราก็คือเป็นการวิเคราะห์ดาวอังคารที่โคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุมนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะคะเวลาตีหนึ่งสามสิบสี่นาที เป็นการโคจรอย่างรวดเร็วแบบเสิร์ชนะคะ แล้วก็ คลิปแรกเราลงไปแล้วนะคะวิเคราะห์คนลัคนาราศีเมษจนถึงลัคนาราศีกรกฎ เที่ยวนี้เป็นคลิปที่สองเป็นคลิปที่วิเคราะห์ของคนลัคนาราศีสิงห์กันตุลและก็พิจิกนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกก่อนว่าดาวอังคารเนี่ยการย้ายเที่ยวนี้ของเขาเนี่ย เขาไปเจอดาวราหูนะคะเป็นดาวคู่ธาตุลม แล้วไปเจอดาวพุธซึ่งก็เป็นศัตรูกันอยู่ ทีนี้ การที่เขาไปเจอเนี่ย ครั้งเนี้ยนะคะก็คือทำให้เขาเนี่ย มีทั้งความโดดเด่น อ่าแล้วก็มีเรื่องท้าทาย อังคารเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะความหมายเดิมเขาเนี่ยจะเป็นความหมายเรื่องความขยัน ขันแข็งความอดทนความกระตือรือร้นนะคะความมีโทสะแรง การมีพลังขับเคลื่อนอ่าที่แรง เร็วอย่างนี้ก็ได้นะคะ ยิ่งเจอกับดาวราหูก็อาจจะรวดเร็ว เน้นการขยับขยายการสร้างรายได้ได้ตำแหน่งดีด้วยนะคะอุจจาภิมุข เรามาเริ่มกันที่คนลัคนาราศีสิงห์ก่อน อังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน สุภะของคนลัคนาราศีสิงห์และก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ โคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิเพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนนะคะ คุณก็อาจจะ เจอคู่ หุ้นส่วนหรือว่าคู่ครองได้ในช่วงนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่คอยช่วยเหลือคอย support คุณ ให้โชคนะคะ ให้งานใหม่ๆให้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ก็จะเด่นตรงนี้แต่ก็อาจจะมีความแรงมีความเร็วมีความ เอ่อเขาเรียกว่า อาจจะมีความขัดแย้งกัน เบื้องต้นก่อนนะคะเพราะว่าอังคารก็เป็นดาวโทสะเป็นดาวแห่งความ ที่ว่า รุนแรงหน่อยนะคะบางทีเราก็อาจจะมีเรื่องที่ มีข้อขัดแย้งอะไรบางอย่างกับเขาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนหรือคู่ครองคู่ครองคนรักอ่าอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยโชคมาเกี่ยวกับคนคอย support ช่วยเหลือคุณ แต่คุณก็อาจจะยังไม่แน่ใจอาจจะมีข้อกังขาอาจจะมีความ ที่จะต้องเคลียร์กันก่อนนะคะเพราะก็มีทั้งดีแล้วก็มีสิ่งที่ท้าทายที่จะต้องแก้ไขอยู่เพราะก็เจอดาวคู่ศัตรูด้วยก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธมันก็เลยจะทำให้ มีข้อข้อขัดแย้งมีข้อไม่ลงรอยกันด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวัง ถ้าเรามีความรอบคอบมีสติเนี่ยนะคะบางทีแก้ไขปัญหาอะไรก็จะได้ง่ายไม่ใช้อารมณ์ พอไม่ใช้อารมณ์มันก็ราบรื่นแล้วก็ส่งผลดีต่อเราไม่ว่าจะเรื่องงาน หรือเรื่อง ความสัมพันธ์นะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีกันจะเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีกันเนี่ยถ้าดาวอังคารย้ายเนี่ย จะส่งผลดีอยู่เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะมรณะสหัชชะ ไปตกในเรือนอรินะคะซึ่งเจอดาวคู่ธาตุลมแล้วก็เจอดาวคู่ศัตรูดาวพุธแต่อยู่ในเรือนอริเรือนปัญหา เป็นช่วงที่แก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินก็ได้นะคะปัญหาสุขภาพอะไรก็ได้นะคะหรือจะต้อง อ่าปัญหาต่างๆที่ คุณเผชิญมาในช่วงผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางที่คุณแก้ปัญหาออก มีทิศทางที่คุณจะหาจุดลงตัวได้นะคะแต่ระวังเรื่องความใจร้อนใจเร็ว อย่ารีบเร่ง ระวังเรื่องอุบัติเหตุดูได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นจุดสำคัญคนลัคนาราศีกันต้องระวังตรงจุดนี้ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีตุล คนลัคนาราศีตุลเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง เจ้าเรือนปัตตนิแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะ ก็จะ เด่นในเรื่องการเสี่ยงโชคอยู่นะคะ แต่จะถามว่าได้เต็มที่ไหม มันก็จะมี ดาวคู่ศัตรูมาขัดแย้งอยู่ ก็ไม่ไม่ได้แนะนำว่าจะต้อง เสี่ยงโชคแบบเต็มที่เต็มทางอะไรไม่ใช่นะคะแต่ก็มีทิศทางที่ดีถ้าพื้นดวงคุณดีเนี่ย ก็โชคคุณก็อาจจะดีอาจจะได้โชค ด้านอื่นก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโชค บางคนนี่คิดแต่จะเสี่ยงโชคอย่างเดียวไม่ใช่นะคะคุณอาจจะได้โชคด้านอื่นได้ด้วยก็ได้หรือได้ข่าวดีเรื่องบุตรบริวาร เรื่องการลงทุนอะไรใหม่ๆเรื่องความคิดสร้างสรรค์อะไรเกิดไอเดียปิ๊งปังขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ได้เป็นสิ่งที่ดีในช่วงจังหวะนี้ของคนลัคนาราศีตุลนะคะ มีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาแต่อาจจะต้องมีสิ่งอะไรที่ทำให้คุณลังเลสิ่งที่คุณคิดไม่ออกว่าจะแก้ยังไงจะทำยังไงอย่างเงี้ย แต่ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันจะหาทางออกของมันเองพอเวลาผ่านไปสักพักถึงจุดหนึ่งคุณจะคิดออกว่าคุณจะทำทิศทางไหนนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในเรื่องความคิดความอ่านของคนลัคนาราศีตุล แล้วก็ โปรเจกต์ใหม่ๆงานเสริม ขึ้นมาได้นะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีตุล ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีพิจิกค่ะ คนลัคนาราศีพิจิกจะ เป็นดาวตัวเองเลยอะดาวอังคารแล้วก็เป็นดาว อริด้วยไปอยู่ในเรือนพันธุอ่า ปัญหาเรื่องบ้านเรื่องในครอบครัวอาจจะมีการจัดการเรื่องบ้านเรื่องครอบครัว หรือไม่ก็อาจจะได้ลาภจากที่อยู่อาศัย อาอาจจะมีทิศทางที่ดีเพราะว่ามันก็เจอดาวคู่ธาตุอยู่นะคะมันก็จะส่งผลดีนะคะในการจัดระเบียบจัดแจงจัดการอะไรภายในบ้านแล้วก็ส่งผลดีให้กับเราแต่ก็ต้องระวังความขัดแย้งด้วยนะคะเพราะว่ามันทุกอย่างของการเติบโตเนี่ยมันจะ มีข้อกังขามีข้อขัดแย้ง มีแบบทดสอบให้เราก้าวผ่านก่อน แล้วมันถึงจะดีนะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีพิจิกที่เกี่ยวพันกับเรื่องครอบครัวและก็ในบ้านนะคะ ก็ต้องมีการจัดระเบียบจัดแจงจัดการแก้ปัญหาต่างๆแล้วมันจะสู่ในทิศทางที่ดีนั่นเอง อันนี้ก็เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีใช้สติในการตัดสินใจปัญหาต่างๆแล้วทุกท่านก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ